บทสวสดที่ส4ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมธาเนนะพระวันตุปูชิตาสดทิงกะลนเตทะวิหารมันทะเลเทลาจะมัชานะวกาจะพิกขโวสารามิกาทานะปฏิอุปาสากา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัป,ปานภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาภูชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสธทชาตาอัฐโวปะปาติกานิยานิกังธรรมะวะวังปะติจะเต สเพปิทุกขสะกะโลนตุสังฆะยังท้าจุท้าตุจีรังสตังธรมโมสะธรรมะทะลาจะปุคลาสังโคโหตุสมะโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อมเหรฆขะตุสัทธโมสัพเพปิธรรม,มจาริโนบุทิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอลิยัปะเวทิเตปะสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนธรรมาทานังปาเวฉันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสัตตานังสม,มิทังเนตุ เมทะนิงมาตาปิตาจะอัดละชังนิถะนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนประชังลักขันตุสัพพาทาบทสวดที่สิบห้าเทวตาอุโยชะนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพะะระยปัตตาจะนิพระยา โลกัปต,ตาจานิสโสกาโหตุสภเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามเหเหิสัมภตังปุญญสัมปัทังสัพเพเทว,วานุโมทันตุสัพะสัมปติสิทธิยาทานังทททันตุสัทายาขิศีลังลักขันตุสัพภธาภาวนา พิรตาโหตุคัชันตุเทวตาเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสบทส่วนที่16สุมังคลาคาถาโหตุสัพพังสุมังคลัง ลักขันตุสัพพทาเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสตถีหุนตุนิรันตรลังโหตุสัพพัง mm สุมัคขลังลักขันตุสัพพทาเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสตถีหุนตุนิรันตรลังโหตุสัพพังสุมัคขลังลักขันตุสัพพทาเทวตา สัพพะสังคานุภาเวนะโสถีหหนตุนิรันตะลงังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานขออนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์งแห่งการบูชาพระรัตาไตยด้วยการสัตยายบทสวดมนต์ผ้าสูตรพระปริตและผ้าคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพทเทว,วดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดถายายมูลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว้คคู68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทิน